แม่โบคะลูกคุณแม่อายุหกเดือนแล้วเริ่มกินอาหารเสริมตามวัยแล้วก็เริ่มป้อนน้ำคุณแม่แค่สงสัยว่าคุณแม่ค่ะจะต้องป้อนน้ำให้ลูกกินปริมาณวันละกี่ออนซ์และถ้าลูกค่ะไม่ค่อยชอบกินน้ำและกินนมเยอะนะคะแบบนี้คุณแม่ต้องกังวลอะไรไหมเดี๋ยวพบกันคลิปนี้สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะน้องเด็กในวัยหกเดือนจนถึงหนึ่งปีนะคะความต้องการน้ำและนมนะคะใช้สูตรคำนวณนี้ค่ะเอาน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมมาคูณกับหนึ่งร้อยสิบแล้วก็หารด้วยสามสิบจะได้ปริมาณน้ำบวกนมออกมายกตัวอย่างเช่นคุณแม่ค่ะคำนวณมาได้ว่าต้องการน้ำและนมวันละประมาณสามสิบออนซ์ต่อวันคุณแม่อาจจะซอยย่อยนะคะแบ่งให้ลูกค่ะกินนมประมาณยี่สิบสี่ออนซ์ต่อวันแบบนี้ก็ได้แล้วก็หกออนซ์ที่เหลือค่ะก็คือเป็นน้ำต้มสุกนะคะให้ลูกกินนะคะจะป้อนหลังมื้อข้าวหรือว่าอาจจะป้อนหาในระหว่างวันก็ได้แต่ว่าจะต้องเป็นน้ำต้มสุกนะแล้วก็ภาชนะที่ใช้กินนะคะจะต้องเปลี่ยนครั้งต่อครั้งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ปนเปื้อนเชื้อโรคลดโอกาสที่จะเกิดท้องเสียท้องร่วงนะคะและถ้าลูกของคุณแม่นะคะกินนมเยอะมากนะคะอาจจะเจอว่าลูกค่ะดื่มน้ำได้น้อยนะคะอันนี้ก็คือไม่ต้องกังวลเช่นเดียวกันถ้าลูกกินนมเยอะนะคะอาจจะกินน้ำน้อยได้นะคะ